ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในอภิลักขิตสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจโทอภิชาติศิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก และข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคหก พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาคหก ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลประทานพรให้พระองค์เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสำลิด ดังพระราชหฤทัยปรารถนา พระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตราบกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม